ชื่ออะไรนะครับ
พายุ
น้องพายุลูกแฝดชมพู่น็อตยิ่งโตยิ่งหล่อ เผยอีกชื่อที่ไม่ค่อยมีใครรู้ มีมาเสิร์ฟให้ได้ใจฟูกันเรื่อยๆค่ะสำหรับสายฟ้าพายุและน้องเกลลูกๆของซุปตาสาวชมพู่อารยากับสามีหนุ่มน็อตวิศรุตที่มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักเรียกรอยยิ้มอยู่บ่อยๆล่าสุดใน อินสตาแกรม ของโพลิพัทจัดให้นั้นก็ได้เผยคลิปขณะที่น้องพายุลูกชายคนกลางของครอบครัวกำลังนั่งเล่นอยู่ในฟิตเนสและพูดคุยกับเฮียโอ๊ตอย่างสนุกสนาน ซึ่งในบางช่วงบางตอนที่ถูกเฮียโอ๊ตนั้นแกล้งด้วยการถามชื่อพร้อมกับบอกอีกชื่อหนึ่งที่หลายคนนั้นไม่รู้ โดยพายุนั้นได้เผยว่าชื่อพายุ พายุรังสีสิงห์พิพัฒน์ คนอื่นเรียกว่าภาระ และก็คนที่ถ่ายวิดีโออยู่ด้วยเฮียโอ๊ตอะ
พายุ พายุรังสีเสียงไฟฟ้าเจ๊เต๋าอ่ะ
แล้วคนอื่นเขาเรียกคุณว่าอะไร
พาละ
ทำไมอ่ะ
แล้วก็คนที่ถ่ายวิดีโออยู่ด้วยเฮียโอ๊ตอ่ะ
ซึ่งงานเนี้ยก็สร้างความเอ็นดูให้กับแฟนๆกันอย่างรัวๆเลยทีเดียวค่ะ ป้าเรียกพี่ผาสุดหล่อ รักยุครับ ตอนเด็กจำมัมตอนโตหล่อเท่นิ่ง เอ็นดูท่านประธานครับ คุณภาละหล่อมาก เอ็นดูพี่พา หล่อนะ ภาระเอาดีๆ ยุยิ่งโตยิ่งหล่อเป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ